สถานีวิทยุโทรทัศน์กองทัพบก ร่วมกับบริษัท ยู ซี ไอ Media จำกัด เสนอ รายการจุดประกายผู้หญิง ช่วงที่ หนึ่ง สนับสนุนโดย ยู ซี ไอ Set Top Box กล่องรับสัญญาณทีวีดิจิตอล
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะพบกันเช่นเคยในรายการจุดประกายผู้หญิงกับดิฉันกุ้งปนัดดารักษาแก้วค่ะ
ค่ะ และดิฉันหนูนาบงกฎศรีมังคลาค่ะ
และวันนี้นะคะก็เป็นข่าวดีสำหรับคุณผู้ชมค่ะ เป็นวันที่ทุกคนรอคอยนะคะ ที่จะได้รับกล่องรับสัญญาณทีวีดิจิตอลกันค่ะ
ใช่แล้วค่ะ วันนี้ก็เป็นวันแรกคือวันที่ ยี่สิบ ตุลาคม ซึ่งทางกสทช.เปิดให้ใช้คูปองทีวีดิจิตอลมูลค่า หกร้อยเก้าสิบ บาท หลังจากที่ได้ทยอยแจกทางไปรษณีย์ทุกครัวเรือนที่มีเจ้าบ้านแล้วนะคะ แต่วิธีการใช้คูปองจะไปแลกอะไรได้บ้างนั้น ต้องเรียนถามคุณกุ้งแล้วค่ะ
ค่ะพี่หนูนา เพียงแค่เรานำคูปองที่มีมูลค่า หกร้อยเก้าสิบ บาท ไปเป็นส่วนลดนะคะ หรือว่านำไปแลกซื้อได้ เรามีให้เลือกด้วยกัน สาม แบบค่ะ แบบที่หนึ่งนะคะ สามารถเลือกรับกล่องรับสัญญาณทีวีดิจิตอลที่มีมูลค่า หกร้อยเก้าสิบ บาทได้ฟรีค่ะ แบบที่สองนะคะ นำมาเป็นส่วนลดในการแลกซื้อกล่องรับสัญญาณทีวีดิจิตอลที่มีมูลค่าเกินกว่า หกร้อยเก้าสิบ บาทค่ะ แบบที่สาม สามารถนำมาเป็นส่วนลดนะคะ สำหรับแลกซื้อทีวีดิจิตอลที่มี tuner ในตัวค่ะ
สิทธิประโยชน์แบบนี้หาไม่ได้ง่ายๆเลยนะคะคุณกุ้ง แต่ว่ามีระยะเวลาดำเนินการนานแค่ไหนคะ
ระยะเวลาที่เปิดให้ใช้คูปองนี้นะคะ พี่หนูนาได้นานถึง หก เดือนเลยค่ะ ก็สามารถนำมาแลกรับกล่องรับสัญญาณทีวีดิจิตอลได้นะคะ แต่ที่สำคัญค่ะ เราอย่าลืมดูที่สัญลักษณ์นะคะ ต้องมีตราของกสทช.ติดอยู่ด้วยค่ะ ถ้าคุณผู้ชมท่านใดนะคะ มีคูปองอยู่ในมือแล้ว ก็สามารถนำมาแลกรับกล่องรับสัญญาณทีวีดิจิตอล ยู ซี ไอ Set Top Box ได้ฟรีเลยนะคะ ตามหมายเลขโทรศัพท์ข้างล่างนี้เลยค่ะ หรือแลกฟรีได้นะคะที่ Big C ทุกสาขาค่ะ
แต่ในช่วงหน้าค่ะ พี่หนูนาก็จะมีเคล็ดลับความงามมาฝากคุณผู้ชมและก็คุณกุ้งด้วยนะคะ
ค่ะ แต่ช่วงนี้เราพักกันสักครู่ก่อนค่ะ
ราฟรองเซ เอ็กซ์ตร้าพาเซนตราเซรั่ม นวัตกรรมของเซรั่มช่วยปรับสภาพผิว เพื่อสุขภาพผิวที่ดีบนใบหน้า by ราฟองเซ่
เอ่อนิรภัยโคราชจากปภแปดแปดวสอง
มีผู้ป่วยฉุกเฉินต้องการรถพยาบาลด่วนครับ
นิรภัยโคราชรับทราบ
เราเป็นมากกว่าวิทยุสื่อสาร บริษัท ยู ซี ไอ Corporation จำกัด
จุดประกายผู้หญิง สนับสนุนโดย ผลิตภัณฑ์ราฟรองเซ่เสน่ห์ความงามเหนือกาลเวลา
กลับเข้าสู่ช่วงที่สองของรายการค่ะ และวันนี้พี่หนูนาก็จะนำเคล็ดลับความงามมาฝากคุณผู้ชมเหมือนเช่นเคยค่ะ
ค่ะจะบอกนิดนึงนะคะว่าสำหรับสาวๆที่ใส่รองเท้าเปิดส้นเป็นประจำมักจะมีปัญหาส้นเท้าแตกแบบนี้ค่ะเราแช่เท้าของเราที่ในน้ำอุ่นประมาณ ห้าถึงสิบ นาที มันจะเนื้อเราจะเปื่อยใช่ไหมคะหลังจากนั้นเราจะเอามะกรูดอะค่ะผ่าครึ่งค่ะคุณกุ้งแล้วก็ถูพอถูไปแล้วหลังจากนั้นนะคะก็ทิ้งไว้สักแป๊บหนึ่งแล้วก็ไปล้างด้วยน้ำสะอาดแล้วก็ลงตัวครีมที่ทาส้นเท้าหรือใช้น้ำมันมะกอกก็ได้ทาอย่างนี้เป็นประจำทำนะคะอาทิตย์ละสองครั้งหรือสามครั้งแล้วแต่ความหยาบกร้านของเท้าแต่ละคนหรือจะอีกหนึ่งวิธีของกุ้งนั่นคือการใช้เปลือกกล้วยเปลือกกล้วยเนี่ยเราใช้ด้านในเปลือกกล้วยนะคะถูบริเวณฝ่าเท้าหรือส้นเท้าที่แตกทำเป็นประจำบ่อยๆก็สามารถทำให้เนื้อบริเวณนั้นเกิดการอ่อนนุ่มได้ค่ะ
และสำหรับวันนี้ค่ะต้องขอขอบคุณผลิตภัณฑ์ความงามราฟองเซ่นะคะที่ให้ข้อมูลดีๆเช่นนี้ค่ะวันนี้ค่ะผลิตภัณฑ์ความงามราฟองเซ่เปิดรับสมัครตัวแทนอยู่ทั่วประเทศนะคะท่านใดสนใจสามารถติดต่อสอบถามได้ตามหมายเลขโทรศัพท์ข้างล่างนี้เลยค่ะ
หรือดูข้อมูลเพิ่มเติมได้นะคะที่ Facebook ราฟองเซ่ประเทศไทยค่ะขอบคุณเสื้อผ้าพิธีกรของเราทั้งสองคนจากร้าน My Mom Made ค่ะ
สมาร์ทบอมผู้ผลิตสื่อวิทยุคุณภาพทั่วประเทศ
นิตยสารโค
ยู ซี ไอ Set Top Box กล่องรับสัญญาณทีวีดิจิตอล
บริษัท ยู ซี ไอ Corporation จำกัดตัวแทนจำหน่ายวิทยุสื่อสารโมโตโรล่า
ผลิตภัณฑ์ความงามราฟองเซ่เสน่ห์ความงามเหนือกาลเวลาค่ะ
เสน่ห์ความงามเหนือกาลเวลาค่ะ
เวลาของเราหมดลงอีกแล้วค่ะกลับมาพบกับเราสองคนได้ใหม่ในคราวหน้านะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ